กระดาษพาไพรัส หรือพาไพรัส เป็นวัสดุสำคัญที่ใช้ในการบันทึกพระคัมภีร์โบราณ รวมถึงเอกสารสำคัญอื่น ๆ มานานนับพันปี ก่อนที่กระดาษในรูปแบบที่เราคุ้นเคยจะถูกประดิษฐ์ขึ้น ความเป็นมาของกระดาษพาไพรัส ต้นกำเนิดจากอียิปต์โบราณ กระดาษพาไพรัส ผลิตจากต้นกกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าไซเพอรัสพาไพรัส ซึ่งเจริญเติบโตได้ดีตามบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ในประเทศอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์เป็นชนชาติแรกที่รู้จักนำต้นกกชนิดนี้ มาแปรรูปเป็นวัสดุสำหรับเขียน และได้ส่งออกไปยังอาณาจักรต่างๆ ทั่วโลกโบราณ ทำให้พาไพรัสกลายเป็นวัสดุสำคัญในการบันทึกในยุคนั้น กระบวนการผลิต การทำกระดาษพาไพรัสเป็นกระบวนการที่พิถีพิถัน เริ่มจากการนำลำต้นกกมาลอกเปลือกออก และนำเฉพาะเยื่อสีขาวด้านในมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนำมาวางเรียงซ้อนกันสองชั้นในลักษณะที่ขวางกัน คือชั้นหนึ่งแนวนอน อีกชั้นหนึ่งแนวตั้ง แล้วนำไปอัดหรือทุบให้เรียบ เยื่อของต้นกกจะสมานติดกันด้วยสารเหนียวตามธรรมชาติในตัวมันเอง หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้ง และขัดผิวให้เรียบด้วยหิน หรือวัสดุอื่นที่มีลักษณะกลม เพื่อให้ได้ผิวสัมผัสที่เหมาะแก่การเขียน ลักษณะและคุณสมบัติ แผ่นพาไพรัสที่ได้จะมีหน้าแคบ แต่สามารถต่อกันได้ไม่จำกัดความยาว ทำให้สามารถม้วนเก็บเป็นม้วนหนังสือ หรือสกรอลได้ ข้อจำกัดคือ สามารถเขียนได้เพียงด้านเดียว และมีความทนทานในสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ได้ดีมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำเนาพระคัมภีร์และเอกสารโบราณที่ทำจากพาไพรัสจำนวนมากยังคงหลงเหลืออยู่ในสภาพที่ดีในปัจจุบัน โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งอย่างอียิปต์ การใช้พาไพรัสในการบันทึกพระคัมภีร์โบราณ วัสดุหลักในการบันทึก ในสมัยที่พระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ถูกเขียนขึ้นเป็นครั้งแรก ยังไม่มีกระดาษในรูปแบบปัจจุบัน ดังนั้น พาไพรัสจึงเป็นวัสดุหลักที่ผู้เขียนพระคัมภีร์และผู้คัดลอกใช้ในการบันทึกถ้อยคำของพระเจ้า รวมถึงบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ กฎหมายและคำสอนต่างๆ รูปแบบม้วนหนังสือ พระคัมภีร์ในยุคแรก ๆ จึงมีลักษณะเป็นม้วนหนังสือ หรือสกรอลที่ทำจากแผ่นพาไพรัสหลายแผ่นต่อกัน เมื่อบันทึกเสร็จสิ้นแล้ว ม้วนเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ในกระบอกโลหะหรือดินเผา การค้นพบหลักฐาน การค้นพบชิ้นส่วนและม้วนพระคัมภีร์โบราณที่ทำจากพาไพรัส ในสถานที่ต่างๆ เช่น ถ้ำคุมราน The Dead Sea Scrolls เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันถึงความน่าเชื่อถือ และความแม่นยำของพระคัมภีร์ที่ส่งต่อกันมา